สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับช่อง Math TV กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการแปลงทางเรขาคณิตนั่นเองค่ะ โดยหัวข้อที่เราจะมาสอนนะคะ มีทั้งหมด3หัวข้อนั่นเองค่ะ ก็คือหัวข้อที่1ก็คือการเลื่อนขนาน หัวข้อที่2การสะท้อน และก็หัวข้อที่3นะคะ ก็คือการหมุนค่ะ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ ค่ะจากรูปนะคะจะเห็นได้ว่ามีรูปสามเหลี่ยม ABC กำหนดมาให้นะคะ โดยเราจะทำการเลื่อนขนานค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะเราก็กำหนดเวกเตอร์ที่เราต้องการจะเลื่อนขนานก่อนเลยค่ะ โอเค มาวาดเวกเตอร์กันเลย โดยเรากำหนดเวกเตอร์ที่เราจะเลื่อนขนานนะคะ เป็นเวกเตอร์ BB prime ดีกว่านั่นเองค่ะ BB prime ค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ เราจะใช้ความรู้ในเรื่องของ การสร้างเส้นตรงที่ขนานกับเส้นตรง ที่กำหนดมาให้และผ่านจุด P ซึ่งไม่ได้อยู่บนเส้นตรงนี้นั่นเองค่ะ ค่ะ โดยเราจะสร้างเส้น ขนาน ขึ้นมา โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะสร้างที่จุด A ก่อนเลยค่ะ โดยในเรื่องของการสร้างเส้นขนานนะคะ เราก็ทำการ ลาก ส่วนของเส้นตรง จากจุด A มายังส่วนของเส้นตรงที่ เราต้องการจะสร้าง โอเค เราก็ทำการสร้างจุดนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการ ใช้วงเวียน กลางรัศมียาวพอประมาณ และให้จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ ซึ่งทุกคนจำได้ไหมคะว่าเส้นขนานจะขนานกันได้ แสดงว่า มุมแย้งต้องมีขนาดที่เท่ากันนั่นเอง ทำการ หมุนค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ให้วงเวียน ยาว เท่าเดิมนะคะ และให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ ทำการ วาดส่วนโค้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการ วัดมุม โดยกางวงเวียนให้มีขนาดเท่ากับมุมนี้นะคะ และให้จุดตัดจุดนี้นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ ทำการ วาดส่วนโค้งนะคะ เราก็จะได้จุดตัดจุดนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการวาด เส้นตรงนะคะ ให้ผ่านจากจุด A ผ่านจุดตัดนั่นเอง เราก็จะเห็นได้ว่า เส้นตรงทั้งสองเส้นนี้นะคะจะขนานกัน หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการกางวงเวียนนะคะ ให้มีความยาว เท่ากับ BB prime และให้จุด A นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุน ทำการวาดส่วนโค้งค่ะ เราก็จะได้จุดตัดขึ้นมา 1 จุดตรงนี้ ซึ่งจุดตัดตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นการเลื่อนขนานจุด A มายัง อีกจุดหนึ่ง ก็ตรงนี้ก็ให้เป็นจุด A prime นั่นเองค่ะ เพราะว่าเราได้ทำการเลื่อนขนานจุด A มายังตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็ทำเช่นเดิมเลยค่ะ โดยรอบนี้เราจะมาทำที่จุด C นั่นเอง โอเค ทำการวาด ส่วนเส้นตรง เราก็ได้จุดนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็กางวงเวียนให้มีรัศมียาว พอประมาณนะคะ และให้จุดนี้นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ ทำการวาด ส่วนโค้ง นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ให้วงเวียนมีความยาวขนาดเท่าเดิมนะคะ และเราจะเปลี่ยนให้จุด C นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนต่อ ทำการ วาดส่วนโค้งค่ะ เมื่อเราวาดส่วนโค้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการ วัด ขนาดของมุมตรงนี้นั่นเองค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้มุมแย้งมีขนาดเท่ากันนะคะ ก็คือมุมนี้จะต้องเท่ากับมุมตรงนี้นั่นเอง โอเค ทำการวัดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ให้จุดนี้นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุน ทำการวาดส่วนโค้งค่ะ เราก็จะได้จุดตัดขึ้นมา ระหว่างส่วนโค้งสองวง เป็นจุดนี้ หลังจากนั้นเราก็ทำการวาดเส้นตรง จากจุด C ผ่านจุดตัด เราก็จะได้ขึ้นมา เมื่อเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการวัดค่ะโดยกลางวงเวียนให้มีความยาวเท่ากับ BB prime และให้จุด C เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุน แล้วก็ทำการวาดส่วนโค้ง ส่วนโค้งก็จะตัดกับเส้นตรง ได้เป็นจุดตัดอีกจุดหนึ่ง โดยเราให้จุดตัดจุดนี้ที่เกิดจากการเลื่อนขนานจุด C มาเป็นจุด C prime เมื่อเราได้ 3 จุดครบแล้วนะคะ เราก็ทำการวาดส่วนของเส้นตรง AB ส่วนของเส้นตรง BC และส่วนของเส้นตรง CA ทำการวาดค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ รูปสามเหลี่ยมนี้กับรูปสามเหลี่ยมนี้จะเท่ากัน เพราะว่ามันเกิดจากการที่ รูปสามเหลี่ยม ABC เลื่อนขนานมานั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็นรูป สามเหลี่ยม A prime B prime และรูปสามเหลี่ยม B prime นั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วกับการเลื่อนขนานนะคะ ต่อไปนะคะในหัวข้อที่ 2 ก็คือหัวข้อของอะไรคะ การสะท้อนนั่นเองค่ะ การสะท้อน โอเค จากรูปนะคะจะเห็นได้ว่ามีรูปสามเหลี่ยม A B C แล้วก็มีเส้นนี้ขึ้นมา 1 เส้นโดยเส้นนี้นะคะเราเรียกว่าเส้นสะท้อนนั่นเองค่ะ โดยการที่จะสะท้อนได้ก็คือยังไงคะ รูปนี้ต้องสะท้อนมาอย่างด้านนี้ถูกต้องไหมคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือเราต้องสร้างเส้นตั้งฉากจากจุด โอเคเป็นจุดแรกก่อนนะคะ ก็คือสร้างเส้นตั้งฉากจากจุด A กับเส้นสะท้อนนี่นะคะ ค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะก็คือเรากางวงเวียนให้รัศมียาวพอประมาณค่ะ หลังจากนั้นเราให้จุด A นะคะเป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการหมุนค่ะ โดยวาดส่วนโค้งให้ตัดกับเส้นสะท้อนนั่นเองค่ะ เห็นได้ว่านะคะส่วนโค้งก็คือตัด2จุดค่ะบนเส้นสะท้อน แล้วก็เราก็กางรัศมียาวพอประมาณเช่นเดียวกันค่ะ และให้จุดตัดจุดแรกนะคะเป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ ต่อมานะคะก็คือกางรัศมียาวเท่าเดิมค่ะ โดยเราจะเปลี่ยนจุดศูนย์กลางในการหมุนจากจุดตัดจุดแรกนะคะ เป็นจุดตัดจุดนี้ค่ะ จุดตัดจุดที่2พยายามอย่าให้ รัศมีเปลี่ยนนะคะ โอเค ทำการวาดส่วนโค้งค่ะ จะเห็นได้ว่าเราจะเจอจุดตัดนะคะ ต่อมานะคะเราก็ลาก ส่วนของเส้นตรงนะคะ จากจุด A มายังผ่านจุดตัดนั่นเอง จะเห็นได้ว่าเส้น2เส้นนี้นะคะจะตั้งฉากกันนั่นเองค่ะ ค่ะต่อมานะคะเราก็ใช้วงเวียนนะคะกางโดยระยะห่างจากเส้นสะท้อนมายังจุด A นั่นเองค่ะ รัศมียาว จากเส้นสะท้อนมายังจุด A นะคะ หลังจากนั้น เราก็ให้จุด ตัดตรงนี้นะคะเป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ ทำการวาดส่วนโค้งค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าจะมีจุดตัดระหว่างส่วนโค้งและก็ส่วนของเส้นตรงนั่นเองค่ะ โดยจุดนี้นะคะ เราจะให้เป็นจุด A prime นั่นเองค่ะ สังเกตได้ว่านะคะ ระยะห่างจากจุดตรงนี้นะคะไปยังจุด A และจุดตรงนี้ไปยังจุด A prime นะคะ มีระยะห่างที่เท่ากันนั่นเองค่ะ โอเค แสดงว่าจุดนี้นะคะโดนสะท้อนมาเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะ เราก็ทำเช่นเดิมค่ะ เราจะเปลี่ยนเป็นจุด B นั่นเองค่ะ กางรัศมียาวพอประมาณค่ะ ให้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนนะคะ โอเค จะเห็นได้ว่าส่วนโค้งนะคะ ตัดเส้นสะท้อนนะคะ 2 จุด ได้แก่จุดนี้กับจุดนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็กางรัศมีให้ยาวพอประมาณเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ให้จุดตัดจุดนี้นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ แล้วเราก็กางรัศมียาวเท่าเดิมนะคะ โดยเราจะเปลี่ยนจากจุดนี้นะคะ เป็นจุดตัดจุดที่2นี้ตรงนี้ค่ะ ทำการวาดส่วนโค้งค่ะ เราก็จะได้จุดตัดขึ้นมาอีก1จุดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการวาดส่วนของเส้นตรง B โดยและผ่านจุดจากจุด B นะคะ ผ่านจุดตัดนั่นเองค่ะ เราก็จะได้เส้นตั้งฉากขึ้นมาอีก1เส้นนะคะ หลังจากนั้นทำเหมือนเดิมค่ะ เราก็วัดระยะห่างระหว่างเส้นสะท้อนไปยังจุด B นะคะ โดยกางวงเวียนให้มีขนาดเท่ากับเส้นสะท้อนมายังจุด B นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้จุดเดิมนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ แล้วก็ทำการวาดส่วนโค้งฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะได้จุดตัดขึ้นมาอีก1จุดนะคะ จุดตัดจุดนี้นะคะ ก็คือเราจะให้เป็นจุด B prime นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ จะสังเกตได้ว่านะคะ ระยะห่างจากเส้นสะท้อนไปยังจุด B และเส้นสะท้อนมายังจุด B prime ก็จะเท่ากัน แสดงว่าเราก็จะได้ทำการสะท้อนจุด B ไปเรียบร้อยค่ะ ต่อมาก็ทำเช่นเดิมค่ะ โดยครั้งนี้เราจะให้จุด C นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนกลางวงเวียนรัศมียาวพอประมาณ ทำการหมุนค่ะ วาดส่วนโค้งให้ตัดกับเส้นสะท้อนนั่นเองค่ะ เราก็จะได้จุดตัดขึ้นมา 2 จุดเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็กางวงเวียนให้รัศมียาวพอประมาณเช่นเดียวกันค่ะ และให้จุดตัดจุดแรกนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุน แล้วก็กางวงเวียนให้รัศมียาวเท่าเดิมนะคะ โดยเราจะเปลี่ยนจากจุดตัดจุดนี้เป็นจุดตัดอีกจุดหนึ่งนะคะ ในการหมุน โอเค เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุน แล้วก็ทำการวาดส่วนโค้ง เราก็ได้จุดตัดเพิ่มมาอีก 1 จุด หลังจากนี้นะคะทำยังไงต่อคะ เราก็ทำการวาดส่วนของเส้นตรงจากจุด C และผ่านเส้นจุดตัดที่เราได้มานั่นเองค่ะ เราก็จะได้เส้นตั้งฉากเพิ่มมาอีก 1 เส้นอีกแล้ว โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการกางวงเวียนให้รัศมียาวจากเส้นสะท้อนมายังจุด C ค่ะ แล้วก็ให้จุดศูนย์กลางในการหมุนคือจุดเดิม แต่เราจะเปลี่ยนฝั่งไปวาดส่วนโค้งอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองค่ะ เราก็จะได้จุดตัดจุดนี้ขึ้นมานั่นเอง หลังจากนั้นนะคะ เราก็ให้จุดนี้เป็นจุดอะไรคะ จุด C พรามนั่นเองค่ะ โดยระยะห่างสองฝั่งก็เท่ากันเช่นเดิม ต่อมานะคะ เราก็ทำการวาดส่วนของเส้นตรง AC ส่วนของเส้นตรง CB และส่วนของเส้นตรง BA นั่นเอง เราก็จะได้สามเหลี่ยมเพิ่มมาอีกหนึ่งรูป ก็คือสามเหลี่ยมอะไรคะ A prime B prime แล้วก็สามเหลี่ยม A prime B prime C prime นั่นเอง โอเค ซึ่งสามเหลี่ยมนี้นะคะ สะท้อนกับเส้นสะท้อนมาก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมนี้ โดยระยะห่างระหว่างสองข้างก็จะเท่ากัน ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมที่ทำการสะท้อนเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นรูปนี้นั่นเองต่อไปนะคะ หัวข้อที่ 3 ก็คือการหมุนนั่นเองค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็มีรูปสามเหลี่ยม A B C นะคะ แล้วก็มีจุด P ขึ้นมา 1 จุดนะคะ ซึ่งจุด P นะคะ ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนของรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง แล้วก็เราก็ให้มุมขึ้นมา 1 มุมนะคะ เป็นมุมป้าน เราให้มุมนี้เป็นมุม K ค่ะ ก็คือเราจะหมุน ขนาดเท่ากับมุม K นั่นเอง โอเคค่ะ โดยในการหมุนนะคะ เราจะหมุนเป็นในรูปแบบของทิศทางทวนเข็มนาฬิกานั่นเองค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ทำการวาดส่วนของเส้นตรง PA ขึ้นมาค่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการกางวงเวียนนะคะ ให้รัศมียาวเท่ากับ PA นั่นเองค่ะ แล้วก็ทำการหมุนค่ะ เป็นรูปวงกลมเลย พยายามอย่าให้วงเวียนเปลี่ยนขนาดนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะได้วงกลมขึ้นมานะคะ เป็นหนึ่งวง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำโดยวงกลมนี้นะคะ เราจะทำการหมุนจุด A นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการวัดขนาดของมุม K ได้เลยค่ะ โดยกางวงเวียนรัศมียาวพอประมาณนะคะ ทำการหมุนค่ะ โอเค แล้วก็กางวงเวียนให้รัศมียาวเท่าเดิมนะคะ แล้วก็ให้จุด P นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ โอเค แล้วก็หมุนเป็นวงกลมไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการวัดมุมขนาดของมุม K ค่ะ โดยกางวงเวียนให้มีรัศมียาวเท่ากับขนาดของมุม K นั่นเองค่ะ จากจุดนี้ไปยังจุดนี้นะคะ เมื่อเรากางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ให้จุดนี้นะคะ จุดตัดระหว่าง ส่วนของเส้นตรงแล้วก็ วงกลม นี้นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ โดยรัศมียาวเท่ากับ มุม K ทำการวาดส่วนโค้งค่ะ เราก็จะได้จุดตัดระหว่างส่วนโค้งแล้วก็วงกลมที่เราวาดไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการ วาดส่วนของเส้นตรงจากจุด P ผ่านจุด ตัดไปยังวงกลมของ A ที่เราได้สร้างไว้ เราก็จะได้ตรงนี้นะคะ จุดตัดตรงนี้เราให้เป็น จุดอะไรคะ A prime เพราะว่าเราทำการหมุนจุด A นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็ทำเช่นเดิมเลยค่ะ โดยครั้งนี้เราก็กางวงเวียนให้รัศมียาวเท่ากับจุด P ไปยังจุด ขั้นตอนแรกเราวาดส่วนของเส้นตรงก่อนดีกว่าค่ะ วาดส่วนของเส้นตรง PB เมื่อเราวาดส่วนของเส้นตรงปุ๊บ เราก็กางวงเวียนค่ะ ให้รัศมียาวเท่ากับ P ส่วนของเส้นตรง PA ทำการหมุนค่ะ เราก็จะได้วงกลม นี้เป็นวงกลม A วงกลม B นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการ วัดขนาดของมุม K เหมือนเดิม ซึ่งเราได้ทำไว้แล้วก็คือวงกลมด้านใน ถูกต้องไหมคะ หลังจากนั้นเราก็วัดได้เลยค่ะ รัศมียาวเท่ากับ มุม K แล้วก็เราให้จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุน เราก็จะได้จุดตัดเพิ่มมาก็คือจุดตรงนี้นี่เอง นี่ หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการวาดส่วนของเส้นตรงจากจุด P ผ่านจุดตัดไปยังวงกลม B ที่เราได้สร้างไว้ ปุ๊บ ตรงนี้เราก็จะได้ให้จุดนี้นะคะ เป็นจุดอะไรคะ จุด B prime เพราะว่าเราทำการหมุนจุด B มาขนาดเท่ากับมุม K นั่นเอง ค่ะ เราได้ 2 จุดแล้ว ต่อไปจุดต่อไปก็คือจุด C เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ วาดส่วนของเส้นตรง PC ขึ้นมา เราได้ส่วนของเส้นตรงแล้ว หลังจากนั้นเราทำการกางวงเวียนให้รัศมียาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง PC หรือรัศมียาวเท่ากับจุด P ยังจุด C นั่นเอง แล้วก็ทำการวาดวงกลม โอเค ก็จะได้วงกลมมาหนึ่งวง ต่อมานะคะ เราก็ทำการวัดมุม K เหมือนเดิม ซึ่งตรงนี้เราได้ทำไว้แล้วก็คือวงกลมเล็กด้านในนั่นเองค่ะ จะได้สะดวกในการวาดค่ะนั่นเอง ปุ๊บ โอเค แล้วเราก็จะให้จุด C ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุน ทำการหมุนค่ะ เราก็จะได้จุดตัดเพิ่มมาอีกหนึ่งจุดแล้ว ก็คือจุดนี้ ต้องไหมคะ เราได้แล้ว หลังจากนั้นเราก็ทำการวาดส่วนของเส้นตรงขึ้นมาผ่านจุด C จากจุด P ไปยังจุดตัด แล้วก็ไปยังวงกลม C ที่เราได้วาดไว้ ปึ๊บ เราก็จะได้จุดนี้ ให้เป็นจุดอะไรคะ เราหมุนจุด C แสดงว่าจุดนี้ก็คือจุด C พรามนั่นเอง เมื่อเราได้ 3 จุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการวาดส่วนของเส้นตรง AB ส่วนของเส้นตรง BC และส่วนของเส้นตรง CA เชื่อมระหว่างจุดต่างๆ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมเพิ่มมาแล้ว เป็นรูปสามเหลี่ยม A prime B prime C prime นั่นเองค่ะ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมนี้ก็เกิดจากการหมุนรูปสามเหลี่ยม ABC ที่มีขนาดเท่ากับมุม K เราก็จะได้ออกมาเป็นรูปนี้นั่นเองค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแปลงทางเรขาคณิตทั้ง 3 หัวข้อก็คือการเลื่อนขนาน การสะท้อนและการหมุนค่ะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้น ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ